กราบสวัสดีครับ คุณตาบุญกราบสวัสดีครับ
ครับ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 
ค่ะกราบสวัสดี
ค่ะสวัสดี
เออหวัด
ค่ะคุณ
ค่ะคุณตา
ดี
ตาบุญค่ะ
บุญสวัสดีค่ะ
คุณตาบุญกับคุณยายหยังก่อนที่เฮานำหานี่ฮะ
ยายจอย
คุณยายจอย
ยายจอย โอ้ยนำหาว่าซั่นนะครับท่านผู้ชม เป็นหยังจังนำหาเพราะว่าเพิ่นฝันแม่นครับผม ฝันแม่น อันประบนว่าจังไดต้องให้ได้เพิ่นซะก่อนเพราะว่าเพิ่นฝันแม่นแห้งว่าซั่นจะฟ้าวเมื่อเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
จังไดต้องติดตามให้ได้เอาเนาะครับผมเนาะมื้อนี้ก็มาเจอตาบุญแล้วครับผมยายจอยเดี๋ยวพอเที่ยงสิไปนำหาอีก หาละสามวัดแล้วจักสิไปค้นหาหม่องใดล่ะต่อไปสิไปค้นหาตลาดนัดบ่จักได้ใส่พยาบาลประกาศให้บ่จักเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> พ่อเนาะ
ครับครับ
ตามหาอยากหาซาก
เอ อเอามาเห็นตาบุญเก่าของตาบุญนี่ล่ะก่อนครับผมเป็นคนคนหนึ่งที่ฝันแม่นฝันดีว่าซั่นฝันได้เลขสองตัวสามตัวจะจะแม่นบ่
ค่ะ
แม่นบน
ค่ะค่ะ
อืมเอาคุณพ่อฝันว่าจังไหนเนี่ยครับผมบอกสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ย
ฝันว่าพ่อตาหายใส่
พ่อตา
ครับพ่อผมนี่แหละใส่อารมณ์มารุนแรงจักหายไผศูนย์ว่าซะ
อืม ครับศูนย์
ค่ะ
ความคิดคิดในใจ
ให้ ครับ
ผมฟังมึงอยู่แล้วว่าข้วยสองโตมึงก็เบิ่งบ่กลุ่มเนาะแล้วว่ามึงสิเฮ็ดจังไหนมึงสิไปหาไสบ้านนี่แล้วว่าสินะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า อืม
หายโวยวายมาบ้านนี่ก็ผมก็บ่โตแล้วหรอกบ่ว่าหยังแม่นเราไผเฮ็ดข้วยบ่เบิ่งข้วยเบิ่งงัวให้เรานี่คิดว่านะ
อื ม
ผมก็บ่แม่นคนฝันหลายเด้มันก็ฝันแค่นั้น
ฝันว่าไปนำควายเพิ่นหายว่าอันพ่อบุญนี่ไปเฮ็ดตาบุญนี่ไปเฮ็ดควายเสียจังซี่บ่ครับ
เออทำนองนั่นล่ะ
อ่าพ่อเพิ่นยังอยู่อยู่ซั่นบ่ครับผม
เพิ่นเสียแล้ว
โอ้
เสีย
เสียโดนแล้วบ่ครับผม
ล้นเนี่ยเลยสิบปีแล้ว
โดนเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าเพิ่นมาหาย
ครับ เพิ่นมาหาย
โอ้ก็สิสูญแห้งอยู่ได้เนาะ
เพิ่นศูนย์ตัว
ในความเป็นจริงนั่นก็มีควายอีหลีบ่ครับผม
ก็ก็บ่มีได้ล่ะ
บ่มีแต่ว่าเพิ่นบอกว่าควายเพิ่นเสีย
บ่มี ควายมันเสียสองตัว
สองตัวหนึงก็เบิ่งบ่กุ้ม
สองตัวหนึ่งเมืองบ่คุ้มเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะก็ย้อนเพิ่นศูนย์เนาะมาแล้วซั่น <laughs> โอ้ยควายมันเป็นราคาถูกๆเนาะ
โวยโวยไปว่า
มันเสียก็สิจะขายมันตัวเนาะ
ครับครับ
เอ อเนาะอ้าวบ่ว่ากันครับผม
ครับ
เพิ่นให้เพิ่นว่าให้พ่อบุญแม่นบ่
ครับครับ
ครับผมคันแม่นเขาจะตีเป็นตัวเลขเขาจะแปลเป็นจังไดครับคุณพ่อบุญ
คันเว้าอย่างหนึ่งก็คนศูนย์เนาะ
ครับคนศูนย์
ใส่อารมณ์รุนแรงนี่หมายถึงว่าคนเหมือนคนศูนย์
คนศูนย์กับคนเสียชีวิตนี่ตัวเดียวกันเด้
ครับครับ
เห็นบ่ตาบุญ
สิแม่น แม่นแม่น
อืมให้ตาบุญเราเป็นคนแปลให้
แต่
เอฟ ซี ให้ฟัง
แต่ผมมักมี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 สองนะ
มีสอง
ครับสองสอง
คิดว่าจะมีสองตัวมีสองน้ำมันสังวดนี้
ครับ
เพราะว่าคุ้ยเด้คุ้ยสองตัวแม่นบ่
ครับ
<laughs> สองอีหยังแหละตะบุญมีศูนย์มีสองแล้วมีอีหยังอีกว่านี่อีหยังอีกที่จับใส่กันได้
ยังว่า
สักว่า
สองสองหกสองห้าบ่จัก
<laughs> นี่
ขึ้นไปจังซี่
สองหกสองห้า
ก็มีศูนย์เป็นหยังที่มีสองเป็นสองหกสองห้า
จัก ว่าควายสองตัวนี่นะ
โอ้
เอาคุ้ยคุ้ยสิไปตีเป็นอีหยังตะบุญ
ผม ว่าสองตัวผมตีเป็นสองนะ
โอ้คุ้ยสองตัวนี่เขาตีเป็นสอง
ครับคันว่าตีเป็นสี่ก็แม่น
เนี่ยมันก็จะว่าสองสี่บ่จัน <laughs>
<laughs> ก็บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่าพ่อสิเสียชีวิตไปแล้ว
ต้องเป็นศูนย์
เป็นศูนย์
ค่ะ
เป็นศูนย์ เป็นศูนย์แน่นอนคนเสียชีวิต
แต่ว่า ก็แล้วแต่สิแปลเบิ่งนะ
ค่ะ
ผมก็คิดไปซื่อๆนี่ล่ะธรรมดานี่
อืม อืมเอาจากสี่ซะ
เอาจังได
ส่วนตัวพ่อบุญนี่คุณตาบุญนี่ คิดว่ามันจะเป็นเลขตัวใดชุดใด
ขั้นขั้นศูนย์นี่ดีก็เป็นศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
อืม
ผมคิดนี่สินะ
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
เออ
พันสามตัวเนี่ยครับผมตาบุญ
สามตัวผมว่าจะ
อันตัวเป็นควายนะคะ
โอ
ตีเป็น
้
กราบขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมมันอยู่ใกล้ถนนหนทางเนาะก็จะมีรถแล่นหลายครับผม
ครับครับ
มันเป็นช่วงเย็นน้ำเนาะตาบุญเนาะ
ผมกับแปลเด็กว่าเก่งนี่
ค่ะ
เอาขันตาบุญตาบุญเพิ่นสิแปลให้เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์สองเด้อครับท่านผู้ชม
คุณตาบุญค่ะแปลบ่เก่ง ค่ะ
ส่วนตัวพอเที่ยงว่าเคยได้ยินเขาเจ้าเว้า ถ้าฝันเห็นงัวเห็นควายสองตัว ต้องเป็นสี่
ครับ
ค่ะ
สองสี่ควาย งัวควายก็คือสองตัวก็คือสอง
ครับ
ควายมันจะมีสี่ขาก็เป็นสี่
ครับ
ค่ะ
ครับนี่เขาเจ้าสิตีจังสี่
เขาเจ้าตีสันเนาะ
แม่นครับผม
สองสี่เนาะ
เพราะว่าคุณตาเพิ่นก็
หรือสิเป็นศูนย์หรือสิเป็นศูนย์สองสี่จังสี่บ่
สอง สอง สองสองแปดเป็นไปได้วะ
ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ามันสี่ขาสองสองตัวมันก็แปด
ค่ะมันสองตัวเนาะ
แม่น
อ่า
แปดสองสี่จังสี่ก็ได้หรือว่าสี่สองแปดจังสี่ก็ได้ แม่นว่า
ที่จริงเมื่อนี้วันที่เท่าไรเนาะ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับผม
ที่จริงไก่มือมันในผมฝันขิวอยู่
ค่ะ
ไก่มือ
ไก่มือมัน
อุ้ยคน
มาหันถือเลย
ถือแม่นบ่ครับ
วางเจ้าว่ามาให้บอกไปว่า
ได้ตัวไหนตาบุญงวดหนึ่งหัน
บ่บางงวดก่อนนะ
โอ้งวดก่อน
เออ
ว่างวดหนึ่งหันเอ็ดมินทั้งบ่ได้มาแม่นบ่ครับ
ค่ะ
งวดเมื่อหัน เว่ามันได้แต่เจ็ด
ได้แต่เจ็ดโอ
ครับ
้
เจ็ด
เนาะ
แปลแปลเป็นเจ็ดได้อยู่หั่น
อืม
แต่ไปเจ็ดตัวเดียวจับใส่เหล็กวิ่งเข่าเต็มเต็มหมดแล้ว
ครับเจ็ดได้อยู่
อื ม เอาคนฝันแม่นก็สิแม่นคือเก่าหั่นละมาย่ำนี่ก็สิแม่นคือเก่าหั่นละ
ยังว่าว่าผมผมก็
เอาตาบุญอันแปลให้จักจักชุดแน่สามตัวนี่ตาบุญมักตัวใด
คือว่าเนี่ย
ขันว่าคุ้ยมันสี่ขามันมีสองตัวขันตาบุญว่าเป็นแปดมันก็จะร่วมกันเป็นแปดแมนอยู่ สองตัวก็คือสอง
ครับ
จะเป็นตัวใดขันสามตัว
สามตัวนี่ผมงงไง
<laughs> เป็นอย่างงง
เอาเอาสี่ที่
เป็น สองแปดสี่หรือว่าสี่สองแปดจังสี่บอกครับผม
ครับครับครับเอาไปสั่น
อืม สองแปดสี่เด้อแอดมินของเฮา นี่ครับผมได้ครบจบได้สามตัวสองตัวเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับครับครับ
อ่า ตาบุญเพิ่นกับฝันฝันว่า พ่อเพิ่นผู้เสียชีวิตไปแล้วครับผมมาสูญให้ตาบุญว่าเป็นหยังกล้วยสองตัวคือเบิ่งบ่กุ้มให้มันเสียเพิ่นว่า
ครับ
ก็สมพ่อศูนย์อยู่หรอกเนาะก็เป็นอีหลีก็จริงก็เป็นเรื่องจริงก็ตามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็สมพ่อศูนย์อยู่ได้เห็นให้กล้วยเสียนี่เนาะ
ขัน ขันเป็นจริงมันก็เป็นศูนย์อีดีเลยล่ะ
แม่น
ขันเป็นจริง
เนาะตาบุญเนาะ
ครับ
ตาบุญก็เลยแปลให้ว่าเอ้ย ศูนย์ก็คือศูนย์
ครับ
กล้วยสองตัวก็คือสองก็เลยให้ศูนย์สองศูนย์หนึ่งแต่ว่าสามตัวนี่พอเที่ยงขยันขย่อขอน้ำตาบุญตาบุญบอกว่าอาจารย์ก็เอาสองแปดสี่ที่กล้วยมาสองตัวตัวละสี่ขาร่วมกันก็เป็นแปด
ค่ะ
ก็สี่ก็สองว่าสันมันสองตัวเนาะก็เป็น
ครับ
สองแปดสี่อ่ะตาบุญอันยองให้ เอฟ ซี เป็นเบิ่งแน่ประมาณนี้แล้วเนาะครับผมเนาะ นี่เด้อครับท่านผู้ชม
ครับครับ ครับ
ตัวเลขของตาบุญประจำของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะ พอเที่ยงกับทีมงานกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมไผมากระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมอ่ะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง แปด สี่ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงๆจังๆขอให้ถูกสองตัวแบบเป๊ะๆนะครับผมเนาะได้มีเงินมีค่ำกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างขอบคุณตาบุญหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่าลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือไม้คูน นี่ นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา